สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทุกที่นะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ พี่น้องบ่แจ้งก็บ่ได้นะครับนะ บ่แจ้งก็บ่ได้พี่น้องนะ วัวผู้นะครับ ราคาหมื่นถึง 15,000 นะครับ ประมาณ 12,000 นี่ครับนะ ประมาณ 12,000 นะครับ นายห้างนะครับ พูดคุยนะครับนะ ผมก็บ่ได้ไปถ่ายไปพูดคุยนะครับ เพราะว่ามีช่องยูทูบช่องหนึ่งเพิ่นพูดคุยอยู่นะครับนะ เพิ่นถ่ายอยู่ ผมก็เลยบ่ได้ไปถ่ายนะครับ นะ เพิ่นก็ให้ข้อมูลนะครับนะ ช่องยูทูบช่องนั้นผมก็ยืนฟังอยู่นะครับนะ วัวผู้ที่เพิ่นซื้อ ขออภัยครับ ที่เพิ่นซื้อนี่เป็นวัวผู้ไทยนะครับ ไทยสูง 135 พี่น้องจินตนาการเอา บราห์มันก็ซื้อนะครับ 135 นะครับ สูง อายุประมาณ 12 เดือนถึง 15 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ งัว แล้วก็เล่ผู้นะครับ เล่ผู้ <coughs> ขออภัยครับนะ เล่ผู้ ขยับขึ้นนะครับ จากเคยซื้อ 15,000 เขาบอกได้ครับนะ จากเคยซื้อ 15,000 ขยับเป็น 18,000 นะครับนะ ซื้อ 12,000 นะครับ ขยับเป็น 15,000 นะครับ สรุปง่ายๆ คือรอยเพิ่นซื้อนี่ 12,000 13,000 นี่นะครับ ขยับขึ้นตัวละ 3,000 นะครับ นะครับ เพิ่นบอก ตัวนี้ราคาซื้อขายกันในตลาดนะครับ ราคาซื้อขายกันในตลาดนะ ส่วนนายฮ้อยสิไปซื้อพี่น้องเท่าไหร่ในบ้านนั้น ตัวนี้ก็ต้องแยกแยะนะครับเด้อ นะ เพิ่นให้ถูกให้แพงก็ต้องแยกแยะ <coughs> ตัวนี้เอา ผมพูดนี่เอาราคาตลาดเป็นหลักนะครับนะ เอาราคาตลาดเป็นหลักนะครับ นายฮ้อยก็จะได้รู้นะครับ แต่นายฮ้อยเพิ่นตั้งไว้สูงอยู่แล้วนะครับนะ แต่นายฮ้อยแล้วก็พอรู้อยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเข้าตลาดประจำนะครับนะ เพิ่นฮ้องไว้สูงแล้วงัวก็ขายได้ราคาขยับขึ้นนะครับ นายห้างเพิ่นอยากได้เพิ่นก็ต้องซื้อแพงขึ้นนะครับนะ โอ้ ซื้อหลายเด้อพี่น้อง นายห้างเพชรบุรีนี่ ผมบ่แน่ใจว่าซื้อส่งมาเลบ่นะครับ หรือว่าซื้อขุนนะครับ แต่มา 10 ล้อหนึ่งต่อพ่วงนะครับนะ ถ้างัวไซส์นี้ก็ได้ 10 ล้อหนึ่งได้ 40 ตัวบ่ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ ผมเฮ็ดข้อมูลไว้อยู่พี่น้อง เพราะว่างัวไซส์หมื่นต้นๆ นี่มันใส่ได้หลายเลยครับ นะครับ ทั้ง 10 ล้อทั้งพ่วงก็ประมาณ 80 ตัวนะครับนะ ตอนละ 40 ตัว ว่าง่ายดอกพี่น้องนะ แม่มัน 10 ล้อนะ แม่มันนั่นได้ 40 ตัวนะครับ แล้วก็ลูกมันนะครับ พ่วงนั่นล่ะ ก็ได้อีก 40 นะครับ เขาเอิ้นว่ารถพ่วงก็ได้ 80 ตัวนะครับนะ นี่จำนวนเพิ่นซื้อนะครับ เจ้านี่ก็ซื้อเก่งซื้อดีนะครับ ให้ราคาดีนะครับ ส่วนมากนายฮ้อยเอามาสองสามตัว เพิ่นก็สิเหมาสองสามตัวเลยนะครับ เพิ่นบ่ได้ซื้อเป็นตัวสองตัวนะครับ ถ้าเป็นสเปคเพิ่นนะครับ สำหรับคนที่ มันมีชื่ออยู่พี่น้อง ผมลืมนะครับ เห็นเขาเอิ้นกันอยู่นะครับนะ ขยับนะครับ ขยับ 3,000 บาทเลยนะครับ เฉพาะผู้เด้อพี่น้องเด้อ เฉพาะผู้นะ เฉพาะผู้ พอขยับก็ต้องแจ้งนะครับ แจ้งนะ พี่น้องคนเลี้ยงงัวนะครับ นะ เพื่อสิได้ตั้งราคา เพื่อสิได้เพิ่มขึ้นมาแน่นะครับนะ หรือคันแม่นพ่อค้าเพิ่นไปกดกะ ตอนนี้ก็เทคนิคนะ ของไผของมันนะครับ บางทีคนขายก็จำเป็นใช้เงินนะ คนซื้อก็ต้องซื้อราคาต่ำนะครับ เพื่อไปขายต่อนะครับ เพื่อทำกำไรนะครับนะ การซื้อขายขยับนะครับนะ ตัวนี้ผมมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ <coughs> บรรยากาศในตลาดนะครับ เป็นจั่งใดก็ต้อง ก็สิเฮ็ดคลิปบอกแจ้งพูดคุยนะครับนะ นอกเหนือจากราคาซื้อขายจริงแล้วก็ต้องมีงัวสายพันธุ์ใดขายได้ สายพันธุ์ใดขายยากนะครับ สายพันธุ์ใดราคาขยับขึ้นแน่ สายพันธุ์ใดราคาต่ำลงถอยลงนะครับ นะ ส่วนรอยเลี้ยงนี่ยังนิ่งอยู่นะครับเด้อ รอยเลี้ยงนี่นิ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ พูดไปหลายคลิปเลยนะครับ ตากข้าวดูดข้าวนะครับ คนก็บ่ค่อยเข้ามาซื้อนะครับ แล้วงัวก็ขนไปสองนัด สองนัด สามนัด จ่อยลงเรื่อยนะครับนะ ยิ่งพ่อค้านะครับ ภาคกลางนะครับ เพิ่นก็มาเว้านะครับ ขายซะ เพิ่นว่า ขนสามนัดแล้วนะ ราคานี้ขายซะ ประมาณนี้นะครับ พูดแบบนี้ ได้ยินแล้วก็บางทีมันขายบ่ได้นะครับนะ นายฮ้อยเพิ่นก็บ่ทันอยากขายนะครับ นอกจากสิมีตัวใดที่เพิ่นขายออกได้กำไรไปแล้วนะครับ ตัวแรก ตัวสอง อยู่ตัวสามก็สิขายง่ายใช่ครับ นะ แต่ตัวใดมาเขาก็ให้แต่ขาดทุน ขาดทุนจั่งซี้ เพิ่นขายบ่ได้ก็ นายฮ้อยเพิ่นบ่เอาไว้ดอกพี่น้อง ถ้ามันขายได้เพิ่นขายนะครับนะ เพิ่นบ่เอาไว้ ถ้าขายได้คือขายนะครับ นะ ที่เอาไว้คือขายบ่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาขนไปนี่งัวผอมไปเรื่อยนะครับ ได้กินแค่ฟางนะครับ ได้กินแค่ฟางแน่นะครับนะ หญ้าก็กินแน่นิดหน่อยนะครับนะ น้ำนี่ก็ เขาก็ตักให้อยู่พี่น้องนะครับ เวลาย้ายตลาดนะ เนี่ย แต่งัวก็บ่ได้พักผ่อนนะครับ คือคนแหละพี่น้องก็บ่ได้พักผ่อนก็สู้ผอมนะครับนะ เนื้อหนังก็บ่เปล่งปลั่ง บ่มีราศีนะครับนะ ทำให้ราคาก็ถอยลงขยับลงไปเรื่อยนะครับพี่น้อง ยิ่งขนหลายนัดยิ่งขยับลงไปเรื่อยนะครับนะ ประเภทงัวนะ บ่แม่นสิได้ราคาสูงขึ้นเด้พี่น้อง งัวผอมลงจ่อยลงไปเรื่อยนะครับ เยี่ยวออกถ่ายออก น้ำหนักก็ลดแล้วพี่น้องนะ ที่พ่อค้านะครับเพิ่นซื้อกันต่ำๆ นี่คือว่าเพิ่นเวลาขนย้ายน้ำหนักลดลงนะครับนะ นี่ก็มีส่วนนะ เพิ่นเท่าที่ผมได้พูดคุย อย่างไปเวียดนามนี่ก็นะ ถ่ายออกเยี่ยวออกนี่ครับ น้ำหนักก็ลดลงไปแล้วนะครับนะ น้ำหนักลดลงไป ถ้าจำบ่ผิดน่าจะมัน 9 โล 10 โล เพิ่นบอกว่านะครับนะ เวลาขนไปถึงเวียดนามนะครับนะ น้ำหนักลดนะครับ คลิปนี้ก็มาพูดคุยนะครับนะ วันพฤหัสวันศุกร์นะครับ เบิ่งก่อนนะครับเด้อ เบิ่งก่อน ถ้าเข้าไปก็เข้าได้นะครับ ผมว่าเขาก็ไปเบิ่งงัว ไปหาเลาะซื้องัวนะครับนะ ไปซอยพี่ซอยน้องเพิ่นคนรู้จักนะครับ ขายอยู่หั่นนะครับ นะ มันก็เบิ่งบรรยากาศได้ แล้วก็เอามาเล่าเป็นคลิปนี้ก็ได้นะครับนะ นี่ก็ เพราะว่าทุกอย่างที่ผมพูดนี่เป็นเหตุการณ์จริงนะครับ ในตลาดนะครับ บรรยากาศก็จริงๆ นะครับ เพราะว่ามาพูดมาคุยนะครับ พี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะ มื้อนี้อาจจะปล่อยบ่หลายนะครับ ประมาณสองนะครับ สองไปสามเนี่ย สามคลิปอยู่พี่น้องนะ เดี๋ยวบ่าย 3 ก็สิลงอีกจักคลิปอยู่นะครับนะ ก็ถือว่าน้อยนะครับ เพราะบางคืนก็ไปกรีดยางแน่นะครับนะ เลยบ่ได้คิดคอนเทนต์นะ บ่ได้เฮ็ดหลายคลิปนะครับนะ แต่อย่างบ่มีก็สามสี่คลิปแล้วครับนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับนะ ตัวนี้เป็นบรรยากาศ พ่อใหญ่มาขายตั๊กแตนนะครับ ตัวนี้นะ ผมก็ถ่ายเป็นสีสันพี่น้องนะ ถุงละ 100 สวัสดีครับ